ฝ่ามือที่สัมผัสผืนดินเบาๆคือการบอกกล่าวแม่ธรณีให้เรียกขวัญบิลลี่กลับมา ผู้นำทางจิตวิญญาณพร้อมชาวกะเหรี่ยงจากหลายหมู่บ้านในจังหวัดเพชรบุรีและราชบุรีเดินทางไปร่วมพิธีกรรมตามความเชื่อบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานหรือด่านมะเร็วซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีคนเห็นบิลลี่ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเมื่อวันที่ 17 เมษายน
ส่งจิตไปถึงคนที่หายไป เรียกให้จิตและวิญญาณขวานอะไรทั้งหลายอะไรอันนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ให้กลับมาอยู่กับครอบครัวเขากับลูกกับเมียเขาลูกเมียเขารออยู่และเพื่อนมิตรสหายทุกคนก็รออยู่นะกับคนที่หายไปโดยไม่ได้บอกเบาะแสอะไรเลย
พิธีกรรมเรียกขวัญจัดขึ้นตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงพวกเขาเชื่อว่าจะต้องประกอบพิธีด้วยใจบริสุทธิ์ไม่คิดต่อต้านหรือสาปแช่งผู้ใด สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการคือขอให้บิลลี่กลับคืนสู่ป่าแก่งกระจาน
他们没有是那么这有这个，他给他七个人要了说，大家家给，我去把招不如俺这个来给这个你这个你，他们他们我吧，我出来了，还要这个个一个个个个个是样吧，啊，让你还给说，你俩黑了吧，阿莫吧。
อยากจะบอกเกี่ยวกับสังคมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับรู้ไว้ว่า ให้ช่วยดูแล ในหน้าที่ที่ตนเองกำลังรักษาให้ช่วยดูแลให้ทั่วถึง ให้มีประสิทธิภาพที่มั่นคง แล้วก็ แม้ว่าจะเป็นชนชาติใดๆก็ตามนะให้ ช่วยกันให้มี เป็นอิสรภาพให้ทั่วถึงมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกๆคนนะคะ
นอกจากพิธีกรรมตามความเชื่อดั้งเดิมแล้วพิธีทางศาสนาของชาวคริสต์ก็ถูกประกอบขึ้นด้วยวจนะของพระเจ้าในศาสนาคริสต์บัญญัติไว้ว่าแม้จะถูกข่มเหงแต่พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งพวกเรา และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขายังมีความหวังว่าบิลลี่จะยังมีชีวิตอยู่ กว่าครึ่งเดือนแล้วที่บิลลี่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยข้อมูลที่มีการยอมรับว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติควบคุมตัวเขาก่อนที่จะปล่อยตัวในเย็นวันที่ 17 เมษายนเป็นเพียงเบาะแสที่ยังสาวไม่ถึงต้นตอ ขณะที่เรื่องราวของนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวกะเหรี่ยงที่หายตัวไปกลางสายฝนในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกำลังถูกเยียวยาด้วยความเชื่อของชนเผ่าอย่างเงียบๆกลางผืนป่าและเรื่องเดียวกันนี้กำลังถูกกล่าวขานในเวทีสิทธิมนุษยชนระดับโลก
โมอาตา ตาโอเต โมกีอาจูเลโบเต โมอาตา ตาโอเต โมกีอาจูเลโบเต โมอาตาโมอาตาโมอาตาเตโอเต โมกีอาโมกีอาโมกีอาจูเลโบเต โมอาตาโมอาตาเตโอเต โมกีอาโมกีอาโมกีอาจูเลโบ เต มือโกโลโกโลโกโลเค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 ตุลเยพีเยพูเคยเกยโดนยาโปเค กว่าทอชา ชาโพชาพอมี เลโอชาเลโอเตเซ กว่าทอชา ชาโพชาชื่อบือ เลโอชาเลโอเตตื กว่าทอชากว่าทอชากว่าทอชาชาโพชาชื่อบือ เลโอชาเลโอชาเลโอชาเลโอเตตื กว่าทอชากว่าทอชากว่าทอชาชาโพชาพอมี เลโอชาเลโอชาเลโอชาเลโอเต มือโกลโกลมือโกลโกลเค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 ลตึลเยพีเยพูเกยกเอโนเนยาโพเค ครับ
ฟังจบลงไปแล้วนั้นนะคะเป็นศิลปินชาวปกากยอคุณสุวิชาญพัฒนาไพรวันนะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานเราทุกคนคือบิลลี่ที่จะจัดขึ้นวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพคงต้องถามคุณสุวิชาญนะคะว่า
ครับผม
งานเราคือบิลลี่นะคะมีที่มาของการจัดงานยังไงคะ
ครับผมเราทุกคนคือบิลลี่นะครับผมคิดว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคน อาจจะโดยเฉพาะคนชนเผ่าคนชาติพันธุ์นะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมกับคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยคนเล็กคนน้อย
ค่ะ
ทีนี้เราทุกคนคือบิลลี่นะวัตถุประสงค์จริงๆแล้วที่เราต้องการให้เกิดขึ้นวัตถุประสงค์โดยตรงนะครับมีอยู่3ข้อนะข้อแรกก็คือเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวของบิลลี่ที่ต้องตามหาบิลลี่เพื่อกลับคืนมาเพราะว่าบิลลี่มีลูก5คน
อ๋อ
มีภรรยาอยู่1คนทีนี้ พอบิลลี่หายตัวไปนะ หัวหลักของครอบครัวก็ไม่มีแล้วเขาต้องทำหน้าที่ในการตามหา
อืม
พ่อของลูกกลับคืนมาเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยจัดงานเพื่อที่หาทุนสนับสนุนเขานะครับผมข้อที่2เนี่ยเพื่อสานต่อความฝันของบิลลี่ในการสร้างสรรค์ชุมชน
ค่ะ
ที่เขาอยู่นะครับบิลลี่ตอนที่มีชีวิต ผมก็ได้ไปคลุกคลีกับบิลลี่ในเรื่องในสายของศิลปะวัฒนธรรมนะครับเพราะบิลลี่เนี่ยต้องการให้
อืมค่ะ
บิลลี่พูดเสมอว่าอยากจะให้เด็กยังรู้รากเหง้าของตัวเองถึงแม้ว่าจะอยู่ในป่าหรืออนาคตเด็กต้องเข้าไปในเมืองต้องไปเรียนรู้อะไรมากมายแต่ถ้าเขายังรู้ว่าเขาเป็นคนกะเหรี่ยงเป็นคนปกยอเนี่ยมันจะทำให้เด็กภาคภูมิใจแล้วสามารถอยู่ในเมืองก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้อยู่บนดอยก็ได้และอันนี้คือสิ่งที่บิลลี่อยากให้เกิดอันนี้เราต้องการสานฝันตรงนี้ของบิลลี่ต่อไปอันที่3เนี่ย
อืม ค่ะ
เพื่อส่งเสียงแทน ผมคิดว่าณวันนี้ความเป็นบิลลี่มันคือโลโก้มันคือตราของคนไร้เสียงคนไร้พลังคนชายขอบ เพราะฉะนั้นอย่างพวกผมเนี่ยและผมคิดว่าคนเล็กคนน้อยพี่น้องที่มาในสถานีทุกวันนี้เป็นชุมชนที่ต้องเผชิญกับปัญหาของทุนใหญ่ของอำนาจที่ใหญ่กว่าที่มากระทำกับพวกเรานะ ผมคิดว่าพี่น้องที่มาจากสุพรรณมาจาก
กาญจนบุร
กาญจนบุรีทุกวันนี้เราก็คือส่วนหนึ่งของบิลลี่เพราะเราคือคนไร้เสียงคนไร้พลังเราคือผู้ถูกกระทำอันนี้เราทุกคนคือบิลลี่คือเราอยู่ท่ามกลาง
ี
สถานการณ์ของการถูกกระทำไม่ว่าจะโดยใครก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นงานนี้เพื่อที่จะส่งเสียงเป็นตัวแทนในการส่งเสียงของบิลลี่จริงๆที่เป็นบิลลี่ที่หายไปแล้วก็บิลลี่ที่ยังอยู่บิลลี่ที่เป็นคนชายขอบคนไร้เสียงคนไร้พลังนะเพื่อที่จะสะท้อนต่อสังคมว่า มันยังมีคนเหล่านี้เยอะแยะเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คนเหล่านี้มีพลังมีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่น
ค่ะ
เราควรจะร่วมมือหาทางออกกันอย่างไรในอนาคต
ค่ะนั่นก็คือวันที่ 11 พฤษภาคมจะ
ครับผม
เป็นวันที่พวกเราจะมาชุมนุมกันมาพูดมาคุยกันนะคะ
ครับผม มันเหมือนเราจะมาขับเคลื่อนในเชิงศิลปะวัฒนธรรมกันอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วจะมีกิจกรรมอะไรในวันนั้นบ้างคะ
กิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองนะครับบ่ายสองก็จะกิจกรรมหลักๆแล้วมันจะมีอยู่5อย่างเนาะหนึ่งเนี่ยมีดนตรีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สองเนี่ยมีหนังครับผม
อ๋อ
สามเนี่ยมี เวทีเสวนานะครับผม
ค่ะ
สี่เนี่ยมี นิทรรศการนะครับผมห้าเนี่ยจะมี การทำกิจกรรม ทำพิธีกรรมแล้วเราทำกิจกรรมที่เราใช้คำว่า อันเนี้ย คางดงภาษากะเหรี่ยงเรียกคางดงแต่ว่า
คางดง คืออะไรคะคางดงหมายความว่ายังไงคะ
คางดงเนี่ยความหมายอย่างนี้นะครับความหมายคือเราจะเอาด้ายแต่ละด้ายนะ มามัดติดกับไม้สองอันแต่ว่ามีสี่ทิศก็คือเหนือใต้
ค่ะ
เนาะออกตกนะครับผมแต่ว่าได้แต่ละด้ายนะมันจะต่อกันมันเหมือนการส่งต่อพลังของคนไร้พลังคนชายขอบอะไรเนี่ยเหมือนเราจะเชื่อมโยงกันเป็นใยแมงมุมที่เชื่อมต่อกันกลายเป็นพลังของคนชายขอบที่เรากำลังคิดว่าคนไร้เสียงคนไร้พลังมันจะมีพลังได้ยังไงอันนี้มัน
ถ้าเรามารวมกลุ่มกันเนาะ
มารวมกลุ่มกันเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกอยู่ตกมารวมกันแล้วก็
ค่ะ
ทีนี้พอเรารวมกันมันเป็นกลายเป็นสายสัมพันธ์เดียวกันเราในความหมายก็คือเหมือนเรา พยายามดึง บิลลี่ให้กลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นบิลลี่จริงๆที่หายไปหรือว่าบิลลี่ ที่เป็นคนไร้พลังอันนี้ให้มันมีพลังที่เราจะสามารถ ไปด้วยกันได้อันนี้คือคางดงทีนี้อันหนึ่งก็คือเป็นพิธีกรรมภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพิธีกรรมเกาะกะลาอันนี้จะเป็นช่วงท้ายของกิจกรรมก็คือเราจะให้คนทุกคนที่มาร่วมช่วยกันส่งเสียงช่วยกันร้องเอาเขาเรียกศรัทธาเอา
สัญลักษณ์นะ
ความเชื่อเอาพลังของพวกเราเนี่ย เรียกบิลลี่กลับคืนมาเพราะว่า
ค่ะ
ทางครอบครัวเนี่ยก็ยังเชื่อว่าบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนให้กำลังใจกับคนในครอบครัวของบิลลี่ด้วยแล้วก็เรียกบิลลี่ไม่ว่าจะอยู่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าบิลลี่อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกอยู่ตกเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ เราจะดึงเขากลับมา
เราจะดึงเขากลับมาครับผม
ค่ะก็คือด้วยผ่านศิลปวัฒนธรรมครั้งนี้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็งานของเราเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายสองจนกระทั่งถึงประมาณ
บ่ายสองครับผม จนกระทั่งทุ่มถึงคิดว่าน่าจะถึง 2 ทุ่มครับผมประมาณนั้นครับ
ทุ่มสองทุ่ม นะคะแล้วก็งานนี้ที่สำคัญคือเราเปิดกว้างขนาดไหนคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่หลายคนอาจจะได้ยินข่าวของบิลลี่หรือว่าหลายคนนะสนใจในกลุ่มคนที่ลำบากอยู่อย่างที่บอกอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เสียงเบาหรือแม้แต่ไม่มีเสียง
ครับ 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 ครับ
นะไม่มีพลังมากมายที่จะทำให้คนในสังคม
ครับ
มาช่วยเหลือนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะช่วยเขาได้อยากให้คนอื่นๆมาช่วยยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่า อันหนึ่งก็คือเราคิดว่าเราก็มารวมพลังกันนอกจากได้แต่ละได้มันต่อกันละเรามีเป้าว่าจะทำอันนี้ในงานให้ครบ 1,000 อัน
อ๋อค่ะ
ทำร่วมกันให้ครบหนึ่งเพื่อแสดงพลังของบิลลี่นะเพราะเราทุกคนคือบิลลี่เพื่อแสดงพลังบิลลี่แล้วก็เราจะเอาอันเนี้ยกลับไป ที่บ้านบิลลี่ กลับไปให้เห็นคนในชุมชนว่าบิลลี่ไม่ได้โดดเดี่ยวนะ
อ๋อ
แล้วก็กลับไปในจุดที่บิลลี่หายว่าเพื่อที่แสดงสัญลักษณ์ว่า ยังมีคนต้องการบิลลี่ยังมีคนตามหาบิลลี่ยังมีคนต้องการให้บิลลี่ยังอยู่ที่ที่บิลลี่อยู่ ไม่มีใครต้องการให้บิลลี่หายเนาะอันนี้เราจะเพราะฉะนั้นอ่ะผมอยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนเนาะที่มีเวลาว่างเนาะ
ค่ะ มาช่วยกัน
ก็ มาช่วยกันทำให้ครบ 1,000 อันแล้วก็เราช่วยกันสานต่อความฝันของบิลลี่
ค่ะเพราะว่าในสิ่งที่เป็นความฝันของบิลลี่นะคะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงจะเห็นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงหรือชาวปกากยอจะเป็นชาวอะไรก็ตามแต่ทุกคนไม่ควรลืมรากเหง้าของตัวเองนะว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะเพราะว่าการที่เราไม่ลืมรากเหง้านะเราไม่ลืมว่าเราคือคนกาญจนบุรีเราคือคนสุพรรณนะหรือคนที่ไหนก็ตามนั่นเป็นสิ่งที่จะช่วยรักษาความเป็นตัวเราเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณบิลลี่นะพวกเราเองก็
ต่อไปเนาะ ครับ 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 ครับ
ติดตามข่าวนะแล้วก็เฝ้าอธิษฐานให้คุณบิลลี่ยังอยู่
ครับผม
นะคะเราบอกอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะภรรยาเขาลูกอีกตั้ง5คนญาติพี่น้องเขาอีกนะคะไม่ว่าจะเวลานานแค่ไหนเราก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมานะคะแล้วก็งานนี้เป็นงานหนึ่งที่เราจะจัดขึ้นนะคะเพื่อที่แสดงความระลึกถึงเขาแล้วก็ความต้องการของพวกเราจริงๆนะคะที่อยากจะให้เขากลับมาคือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะใครผิดใครถูกใครเอาเข้าไปเรายังบอกไม่ได้ทั้งสิ้น
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ
นะแต่ตรงนี้ขอให้เขากลับมาก่อน
ครับผม
นะคะเอาละค่ะงานจัดวันที่ 11 พฤษภาคมนี้วัน
11ครับผม วันอาทิตย์ครับผม
อาทิตย์ นะวันอาทิตย์ก็ค่อนข้างสะดวกตั้งแต่บ่าย 2 โมงหรือว่า 14 นาฬิกาจนถึงประมาณสัก 20 นาฬิกา
2 ทุ่มครับผม
นะคะหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพก็ตรงถนนพระราม 1 ใกล้ๆกับมาบุญครองเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ไปมาสะดวกมากนะก็เชิญชวนท่านผู้ชมไปช่วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุวิชาญมากๆที่มาบอกเรื่องราวดีๆนะคะในงานเราทุกคนคือบิลลี่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราก็จะมาช่วยกันต่อนะคะเพราะอย่างที่บอกค่ะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายยังได้รับความเดือดร้อนค่ะจากกรณีแผ่นดินไหวฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกู้วิกฤตธรณีภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะคะเราจะมาช่วยเหลือกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ